ได้
วันนี้มีเด็ก
อืม
ทำอะไร
ใหญ่
กินอะไร
ใหญ่
ซีนิก
ไหน
อาม่าเรียก
มาหาอาม่าเร็ว
มาหาอาม่าหน่อย อาม่ามีบล็อกบล็อกให้ดูนะ
อ่ะ
เร็ว
เอาโป่งไปให้อาม่าหน่อยเร็ว ไป ไหน เอาโป่งไปให้อาม่าสิ ไป ล้อรถอร่อยไหม ไหน
มื้อนั้นแต่อยากหัวนอนอยู่ตีสี่สิบเก้านาทีตื่นขึ้นมามาม้าหม่ำน้ำหิวว่าซั่น
จี มามา มาเร็วนี่ป๊าป๊าเปิดเพลงให้น้องฟังอยู่แล้วมา
ได้ลง เออ ก็เลยเอาน้ำให้กินแต่ว่ามันก็บ่ยอมนอนก็เลยไปส่งนมมาให้กินขวดหนึ่ง
เอ้ย ล้อขาดเลย
นอน กินนมหมดหกอ่อนก็เลยหลับ